บอกวิธีการใช้งาน ลิฟต์ไกลเตี้ย 3.5 ตัน ตอนแรกคือ 1 เราเปิดสวิตช์ ไปที่สวิตช์ตัวบิดสีแดงครับ ไฟขึ้น เราก็สามารถที่จะใช้งานได้ ขั้นตอนที่ 1 การเอารถขึ้นนะครับ กดไปที่ up กดที่ up นะครับลิฟต์ก็จะทำงานจะขึ้นอยู่ ถ้าลูกค้าพอใจที่จะ ทำงานในระดับนี้ก็กด ให้นั่งล็อก กดไปที่ล็อก ตัวลิฟต์มันก็จะลงล็อกประมาณนี้นะครับ มันก็จะอยู่ในลักษณะนี้ นี่ครับ คือนั่งล็อกแล้ว ลูกค้าก็สามารถที่จะเข้ามาทำงานถอดล้อหรืออะไร ได้ครับ อย่างปลอดภัยพอเรานั่งล็อกแล้วจะเอาเพื่อจะเอารถลง ก็กดไปที่ดาวเลยครับ การทำงานตัวมันจะปลดล็อกเอง มันจะขึ้นหน่อยนึง แล้วมันก็จะลง ก็อันนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยครับ วิธีการแนะนำวิธีการใช้งาน แนะนำวิธีการดูแลรักษา ที่เป็นไก่เตี้ย 3.5 ตัน ที่น้ำมันที่ตู้ control นะครับ ตัวนี้คือถังน้ำมันไฮดรอลิก ถังน้ำมันไฮดรอลิกที่ใช้ control ตัวลิฟต์ ถ้าลูกค้าถ้า มีการใช้งานบ่อยๆ 3 เดือน 6 เดือน ให้แนะนำให้ลูกค้าถ่ายทิ้งนะครับถ่ายทิ้งตัวถ่ายทิ้งมันจะ อยู่ตรงนี้นะครับ ถ่ายเสร็จแล้วลูกค้าก็เติมน้ำมันกลับเข้าไปใหม่ ประมาณ น้ำมันถังหนึ่งประมาณ18 ลิตร ก็จะเติมอยู่ประมาณ ไม่ถึง9 ลิตรดีครับ การรักษาก็คือตัวนี้เป็นก้อนสบู่ซุปเปอร์ลีน ทางนี้ก็คือหาจระบีครับ จระบีทาแผ่นเหล็กตัวเนี้ย ทาแผ่นเหล็ก เพื่อจะหา ให้มันหล่อลื่น เพื่อจะดูแล ก้อนสบู่ตัวนี้ไม่ให้มีการสึกหรอไว นะครับ พวกตามข้อต่อตามพวกนี้ก็น่าจะเป็นสเปรย์ฉีด ทั้งหมดนะครับตามข้อต่อใช้สเปรย์หล่อลื่นฉีด ดูแลรักษา เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้ผมก็ มาแนะนำตัวลิฟต์ไกลเตี้ย 3.5 ตันนะครับ